ฝากไว้ในความหักความเมตตาของพี่น้องเด้อ
ขอเสียงคนที่อยู่ใต้ลาเนี่ยจ้า เจ้าเด้อแม่เด้อ โอ้ยเด้อชายฟ้าห้องไก่กับไฟเรื่องจัดฟ้าห้องไก่กับไฟเรื่องจัดหัวใจนางลำพัดมียอดสั่งว่าตอนไหลมาพี่แน่สั่งว่าตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าแน่แน่เปิดลมหัวดอกโอกน้องจมน้ำเสียงหักเมียงมองมากหักคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องพอดีดอกอายก็ใจสาวหักนางเรื่องลูกลางกำลังทางไว้เด้อเรื่องลูกลางกำลังทางไว้เด้อสาวสาวน้อยลำเพิ่นเมื่อหน้าแฟนซอย ยังอ่อนความหักละลายไปเจ้าขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะพอได้เส้นเสมอห้อยการกอจะพอได้เส้นเสมอห้อยการกอการขอยังแต่บรรดาหัวใจยีลายังห่วงยังแรงสองแก้มก็ยังเป็นแตงแตงหัวใจยังแดงสิบ่ว่าชมพูหัวใจยังแดงสิบ่ว่าชมพู ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลงความใจปีถ้าแต่พี่ผู้ประทันได้เห็นจักสิเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับยังไว้ไปขอแฟนเบิ่งจับยังไว้ไปขอแฟนเบิ่งให้มาใส่ตั้งเลิกบ่นอนแก้วบ่ซ้อนแก้วบ่ซ้อนก็ยังอ่อนอ่อนแอมาแม่มาเดี๋ยวมาเบิ่งแก้มสาวน้อย I love you ไม่รู้จะว่าหัวใจ อาเด้อไอแม่นผู้ใดละผู้พอ ไอ้สิตามสิจ้องมองมาคือนางน้อยใจสมอยก็ยังบ่น้อยเนื้อคู่ดอกก็ยังมีคู่เขาผู้ละคันหูยามเช้าคนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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  เลยพอ สิเป็นผู้จังใดเด้ ขอเสียงคนมากมวนเนี่ยจ้า ใจแย่เก๋หุ่นน้อยใจแย่เก๋หุ่นน้อยหัวใจสาวน้อยแต่ว่าจอยบอกเคยหาเดี๋ยวไว้สิได้หักมาหาประตูใจรอผู้ประดันเคยพอ ผู้บอกเคย ก็เห็นจอย
เสียดายนี้เวลาหน่อยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอื้อเฟื้อเวลาให้กับพวกเรา สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เปิดทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เอามาแล้วพบกันอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อ ติดปลายจากนี้ไปประมาณ10 กว่ากิโล พบกันไหมครับผม ขอ FC ทุกท่านครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอพี่น้องเฮงเฮงรวยรวย คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา เบอร์ไหนได้ยินข่าวดีนะ พี่น้องที่ได้หนีถึงรางวัลที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้า รวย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  ขอบคุณน้ำใจไมตรี FC แฟนคลับ เป็นกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทีมงานผู้จัดงานด้วย ที่ให้ความเมตตากับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางเปิดทำการแสดง โดยเฉพาะทีมงานฝ่ายช่วยพระพูดเจดีพระเพลิน คณะกรรมการทุกท่านครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน บนเวทีตรงนี้ครับท้ายสุด ขอกล่าวเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ17 กรกฎาคมภาพยนตร์คายอ้อ พบเจอกันทุกโรงภาพยนตร์ทั่วโลกเด้อครับผมขอบพระคุณครับ
แรงไปอยู่ <laughs> 20 กว่าโล20 กว่าโล โอ้โห จากนี้ไปปูเจ้าเองใกล้ๆเอง ข้าวเดียว โอ้รถกัน2 ทุ่มเอ้ยพอดีไปท่านอีหลาพอดีท่านรถมันหน่อยแล้ว วันแรงงานอย่างยังไปเห็นงานอยู่ ไม่ทางว่า เออ เหนือแล้วลูกคอย พ่อหลาย ต่อด้วยบรรยากาศ ส่ง FC กลับบ้านครับ โอ้อายะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> แม่บีแล้วนะเสียนนท์
ลูกของจ้าจ้าได้ร้อยเดียวน้ำหลาบนเนาะ กินผู้เดียวก็ได้
อ่า
พ่อมาแต่บ้านไหน
โอ้ยสวัสดีครับ
เอาไปบ้านแพงอยู่บ้านพ่อเองอ๋อ แม่อยู่บ้านแพงจ้าพ่อ ไปว่าจ้ามาแล้วไป
<laughs> ไม่แรงไปเด้อ
น้ำตากินแล้ว รอเลยเด็ก
<laughs>
ลงครับ
ครับบรรยากาศ รับชมคลิปต่อไปครับ
เอาไปอีก